สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมในรายการ SQC Channel นะครับ วันนี้มาอยู่กับพี่อูนะครับ จะมารีวิวบ้านคฤโหสถ์กัน นี่ครับทีวีครับ นี่เขาเรียกเตียง เอ้ยไม่ใช่โซฟาครับ มันดูนะครับ กำแพงสีชมพูเอ้ยไม่ใช่ครับกำแพงสีเหลืองเหลืองนะครับ เหลืองอ่อยเลยครับ <laughs> หอยเหลืองนะครับหอยเหลือง หอยเหลืองนะครับ โอเคนี่คือตู้นะครับ นี่คือกระจก คือป้าย พัดลมมันอย่างกากเลยครับ พัดลมโคตรกากเลยครับ นี่นอกบ้านค่อนข้างคุณผู้ชมมองไม่เห็นเลยใช่ไหมครับ ผมก็ไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวช่างแม่งนะ ฝาตีนฝาตีนฝาตีน ฝาตีนนะครับ แล้วนี่เป็นในหลวงปฏิทินนะครับ ปฏิทินนะครับ แล้วก็เป็นนาฬิกาสีหอยเหลืองอีกแล้วนะครับ สีหอยเหลืองนะครับ มีตู้ฟิตฟิตนะครับ ตู้ฟิตฟิต ตู้ฟิตจริงๆนะครับ <laughs> เนี่ยคุณผู้ชมลองจ้องไปที่ไม้ถูกบุสมันนั้นดีๆครับ ดีๆครับคุณผู้ชมลองจ้องดูครับ <laughs> หัวมันแบนๆนะครับมีผมด้วยเห็นไหมครับทุย ไม่ใช่ผมครับเป็นผ้านะครับ โอเคครับ นี่ สิงโตนำโชคครับอ้าวไปแล้ว นี่ครับชั้นบนมีชั้นบนด้วย พัดลมกากา แล้วก็ อะไรอีกอะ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  ชม โอเคครับขอจบการ รีวิว บ้าน คฤหาสน์โหดของผมนะครับไว้แค่นี้ก่อนเจอกันใหม่ในการแคสเกมนะครับคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ